วันนี้นะคะเรามารู้จักนะคะการ Liveสดโปรแกรม OBS นะคะว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ฉากที่คุณเห็นสวยๆตอนนี้นะคะ เป็นฉากที่ทำจากโปรแกรม Liveสด OBS ค่ะนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องมีนะคะหนึ่งก็คือกล้องค่ะนะคะ กล้องที่สามารถใช้ Liveสดได้ก็คือกล้องนะคะ Compact นะคะ เป็นกล้องถ่ายรูปทั่วๆไปนะคะ แต่ต้องมีที่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะนะคะ กล้องที่คุณลี่ใช้นะคะจะเป็น Panasonic นะคะ แล้วก็ Sony นะคะ กล้องนี้ให้เลือกตามการใช้งานของคุณนะคะนะคะ แต่ว่ากล้อง Compact ที่คุณราคาแบบกลางๆอ่ะนะคะ ไม่แพงมากไม่ถูกมากนะคะ ก็กล้อง Compact ก็ใช้ได้ค่ะนะคะ แต่จะต้องมีคำว่า เอช ดี เอ็ม ไอ คุณถึงจะ Liveสดได้นะคะ ข้อสองนะคะ คุณจะต้องมีฉากเขียวค่ะนะคะ ฉากเขียวนะคะจะเป็นตัวทำให้ภาพฉากหลังอ่ะชัดนะคะสามนะคะก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ OBS นะคะเราจะใช้ระบบของคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะคะ Microsoft นะคะหรือ Mac นะคะก็ได้ค่ะนะคะคุณจะเรียกใช้ Mac เนาะนะคะ ถ้าคุณใช้ Mac อ่ะมันจะง่ายในการทำ Presentation นะคะ การนำเสนอจะง่าย การส่งข้อมูลจะง่ายนะคะสี่นะคะ คุณจะต้องมีตัวแปลงสัญญาณนะคะ ที่เรียกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะนะคะ เป็นตัวเชื่อมต่อนะคะ จากกล้องไปสู่คอมพิวเตอร์ค่ะนะคะ ตัวที่ห้าก็คือไฟค่ะนะคะ ไฟนะคะจะทำให้หน้าคุณนวลแสงสวยนะคะ หน้าสว่างมีออร่าทำให้น่าสนใจมองนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือคุณจะต้องเรียนรู้นะคะ OBS นะคะจากคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นโดยตรงนะคะ ศึกษาข้อมูลนะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ คุณถึงจะเก่งโปรแกรมนี้ได้ค่ะนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ